โอเคค่ะ ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆนะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมในเกาะนำโชคนะ ของค่าย PG <laughs> เกมนี้เราเคยเล่นไปแล้ว แต่วันนี้จะมาจัดมาอีกนะ เราเคยเล่นตอนที่ทุนมันไม่เยอะนะ วันนี้เราทุนมา 9,000 กว่าบาทแล้วนะ วันนี้เราจะมาจัดให้เพื่อนๆดูนะคะ ขออนุญาตเริ่ม bet 20 ล้าน <laughs> เอ้ย ลืมเลยเพื่อน ลืมบอกตารางการจ่ายเพื่อนเลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้เล่นนะ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ฮิตนะ เกมฮิตเลยแล้วกัน ทุกคนเล่น ทุกคนเคยเล่นนะ <laughs> scatter เป็นประมาณนี้นะลักษณะ โอเค เกมนี้ซื้อได้นะคะ ซื้อได้4ตัวหมุนฟรีนะ ซื้อ scatter ได้นะคะ ขอล้างหน้าไปก่อนนะเพื่อน ขอกดเล่นกดหัวไปก่อนนะ รอบที่แล้วเรามาจัดไปเราทุนน้อยนะ เราก็ไม่กล้ากดเล่นกดหัวนะรอบนี้เราทุนขึ้นมาเยอะหน่อย เราอาจจะกดเล่นกดหัวสักนิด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 นะเพื่อน โอเค ไปลุยกันต่อ อึ๊บ แหม เอเอ็ดไม่มาวะ จะรั่วเมื่อกี้ ถ้ามันมานะ ถ้ามันมา มันมาแล้วนะ ดอกนี้70 บาทว่ะเอ้ยชูชี ไอชูชีของน้อง อ่ะ 1,500เลย ไม่พูดมากทำเพลงนะ4ตัวนะเพื่อนเห็นเปล่า1 2 3 4นะ scatter 4ตัว ไม้แรกก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ไม้แรกขาดทุนยับชัวร์ แต่มากแต่น้อยไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะให้เราขาดมากขาดน้อยนะเพื่อน ตอนนี้เราอยู่ที่คูณ4นะคะ ถ้าเราได้ตัวแมวเหมียวมาจะเป็นจะคูณจะเพิ่มนะ คูณมาก่อนก็ได้เพื่อนคูณมาก่อนไม่เป็นไร ไปแตกไม้สุดท้ายเยอะๆก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แต่แตกนะ ขอแตกนะ ขอแตกพอ แค่นี้ ซูชิได้บ่โอ้ยได้พัดอยู่ อะไรต่อ แม่มันไม่ต่อให้เราอะเพื่อน โถเอ้ย14นะ ตอนนี้เราคูณ14นะคะ เคด้วย โอ้ยคูณ20เพื่อน มานี้แตกเปล่า ถ้าแตกนี่กำไรเลยนะ เอ้ย เอ้ย ไหล เอ้ย ไหลเบาเบา เอ้ย อุ้ย ตัวเพลง เอ้ย ไหล ไหล เอ้ย เฮ้ย มันเป็นครั้งแรกที่ไม้แรกเราได้กำไรนะ เฮ้ย วันนี้แมวแจกป่าวะ เฮ้ย วันนี้แมวให้เหรอเพื่อน เฮ้ย เป็นไปได้ กำไรมาที่ เกือบ 2,000 นะ 1,900 ประมาณนี้ เราซื้อไป 1,500 นะ กำไรมาที่เกือบ 2,000 นะเพื่อนไอ้เหี้ยกูจะอึ้ง ไม้แรกก็มาดีว่ะเนโกะมาดีวันนี้แมวมาดีว่ะเพื่อน น้องแมวมาดีนะ มาดีตลอดหรือเปล่า เราจะขยับเบ็ดไหมเพื่อน เราจะขยับเบ็ดดีไหม เพื่อความให้มันแตกปรึมปร่ำปร่ำมาห้ำนะ อนุญาตไปที่เบ็ด40เบ็ด4กลางๆนะเพื่อนนะไม่มากไม่น้อยแต่มากอยู่ แต่ก็มากอยู่นะ ลุย มันให้เราอยู่นะ ขอดูราคาโอ้โห 3,000 ว่ะเดี๋ยวขออีกสักหน่อยแล้วนะเพื่อน ไม้เมื่อกี้มันให้มาแล้วไม้นี้กลัวขาดทุนนะดิ ไม้เมื่อกี้มันให้มาแล้วไม้นี้กลัวขาดทุนนะดิ ให้ผู้พากย์ทำเพลงลุย4ตัวข้อมูลฟรีนะครับไปกันต่อ เก็บคูณมาก่อน เอาคูณมาอีกแล้ว แต่ไม่แตกนะ <laughs> คูณมาอย่างเดียวเลย เอาไหลหน่อยดิพี่สักทีนะ ตอนนี้อยู่ที่16นะเหลืออีก6หมุนนะ ให้เปล่าไม่ให้ว่ะตอนนี้22นะเหลือ5หมุนนะคูณพอแล้วแตกบ้างอี แตกบ้างไอ้สัตว์ ไม่ เอาได้อยู่เอามาแล้ว โหดอกเดียวเพื่อน จอดเลย 2,496 บาทนะอีก2หมุน ขออีกสักดอกนะ อีกสักทีนะ ไม่มันให้ดอกเดียวอ่ะเพื่อน ขาดทุนประมาณ514 บาทนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันให้คืนนะไม่แย่นะ อ่ะหรือว่ามันจะให้เราไม้นี้มาลุ้นกัน ตืบตืบตืบนะไปหวังอะไรกับมันเนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ตรงนั้นแล้วนะเพื่อนนะ ไม่แย่นะวันนี้มันให้ดีอยู่นะ เริ่มแย่ละ เริ่มแย่ละ ชมนิดชมหน่อยเริ่มแย่ละเอาใหญ่เลย เริ่มไม่ให้ใหญ่เลยไงชมนิดชมหน่อย ไม่ ขอกดเองประมาณสัก10หมุนนะเพื่อนนะเดี๋ยวนับพร้อมๆกันนะ10หมุน1 1 2 3 3แล้วนะเพื่อน4 5 6 6แล้วนะ 7ดอกนี้ไหล ไหลต่อ ไหน 8 9 10โอเค อุ้ยแพงจัง เอาเลยเหรอ ไปซื้อเบ็ด20ดีกว่าเพื่อน ไม่เอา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 ใจหน่อยดิวะ ไป ลุย ไปกันต่อ คุณมาก่อนได้ โอเค คุณมาด้วยแตกด้วยได้ ไม่ว่ากัน เอาคุณมาก่อนได้เพื่อน เอ๊ะ 6หมุนนะ ทีนี้ขอแตกบ้างนะ เอ้ย อย่าว่ามันไอใน scatter ใน scatter เพื่อน เหรอวะ เอ้ย เลยวะเฮีย นี่ลุ้นอะไรอยู่เนี่ย <gasps> scatter ใน scatter ไอ้เหี้ยมีอยู่จริง oh my god เพิ่มอีก10หมุนนะครับลุยตอนนี้ bet 50นะครับ โคตรจะดีนะ น้องเหมียวโคตรจะใจดีนะ น้องเหมียวให้พี่มา <laughs> ให้หมุนเพิ่มนะ หรือว่ากลัวเราไม่ทุนเราขาดหรือเปล่า รางวัลก้อนโตมาที่ 1,080 บาทนะ ลุยเลย3หมุนเพื่อนอีก3หมุน ได้เพิ่มไปคูณ14นะ เอาไปกันต่อ เอา ได้10ต่อ เจได้บอ แหมเป็นคิวเอาคิวก็ได้ โอ้โหสวย ไปแล้ว 4,000 มาแล้ว อุ้ยเราได้กำไรแล้ว เพื่อนเราได้กำไรแล้ว บ้าน่ะ น้องเหมียวมันแจกเหรอวะ โอ้โห ดอกนี้ คุ้มสุดๆ 6,160 นะ อีก12หมุน โอ้โห อีกเหลือเฟือ จะไปจบที่เท่าไหร่เพื่อน อย่าบอกนะว่าให้ดอกเดียว อีกตั้ง10เลยนะ 10หมุนเลยนะ ให้ฟรีมันตั้งเยอะนะ ขอบ้างเถอะ ไปก่อน เบาๆ อุ้ย โอ้โห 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 my god ไหลให้ได้ปะ ไม่ มันไม่ไหล 2,160 ค่ะ ตอนนี้เราคูณ24แล้วนะ เหลืออีก6หมุนนะเว้ยนะ เราอยากได้เต็มแถบนะ ถ้าเต็มหน้าจอนี่คือ success เลยนะเพื่อนนะ ถ้ามันแตกเต็มหน้าจอนี่คือ success เลยนะ ประสบความสำเร็จสุดๆนะ <laughs> อีก4หมุนนะ ไปเป็นกำลังใจด้วยกัน โอ้โห โอ้โห มาซะเยอะ บอกคูณ เอาคูณมาเยอะเลย ขอดอกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกว่า เบาจัง โอ้ 1,710 บาท โอเค ตอนนี้เราคูณ40นะอีก2หมุนนะ คูณ40อีก2หมุนนะเพื่อน หนึ่งหมุนหนึ่งหนึ่งหมุนหนึ่งหมุน ไหลได้ปะขอไหลได้ปะขอไหลช็อตนึงนะ ไม่ให้ไหลว่ะ เงินรางวัลทั้งหมด 12,570 บาทโอ้โหปรบมือ ก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกำไรหน่อๆวันนี้ขออนุญาต ไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ขออนุญาตเร็วตัวทุกพูดอะไรเนี่ยได้เงินแล้วพูดไปเรื่อยนะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ